สวัสดีนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 กันเช่นเคยนะครับโอเคก็อย่างที่สัญญากันไว้นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำนะครับสรุปรวมแล้วกันว่านะครับ อัปเดต patch ใหม่ของ Ragnarok M เนี่ยนะครับเป็น patch ใหญ่เลยนะ ก็มีอะไรบ้างนะก็หลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะครับแต่ว่าหลายๆคน ก็ยังไม่ทราบนะผมมีประมาณ 21 อย่างนะครับที่ผม สังเกตเห็นนะครับแล้วก็ดูจากหน้าเว็บหน้าเพจอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวมาไล่เรียงกันให้ดูแล้วกันว่าอัปเดต patch ใหม่มีอะไรกันบ้างนะครับก็อย่ามาติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ตามเกม Ragnarok M นะครับสามารถรับชมคลิปอื่นเกมนี้ผ่าน playlist Ragnarok M ได้นะครับผมอยู่ใน playlist นะครับใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ที่หน้าช่องนะครับแล้วก็การกด Super Thanks ขอบคุณนะครับใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดให้ช่องได้เช่นกันนะครับผม โอเคเมื่อพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมได้เลยนะครับโอเคอย่างที่1เลยนะครับผม นะครับหลังจากอัปเดต patch ใหม่นะนี่เลย เขาเรียกนะ interface เปลี่ยนนะครับ background นี่เปลี่ยนนะฮะ นี่ครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือเซิร์ฟใหม่ครับ Port City นะครับผม นี่นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เลยนะครับสำหรับ patch Alberta นะครับผมนี่ The Wills of Alberta นะครับผม เมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองคลาสสิกมากๆเลยเป็นเมืองท่าเรือนะครับผม จริงๆมันควรจะมาตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วนะครับผม เนาะถ้าเกิดว่าเล่น Ragnarok สมัยก่อนมันจะมีเมืองนี้อยู่แล้วใช่ไหม โอเคก็ เดี๋ยวเราเข้าไปในเซิร์ฟเก่าผมก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปให้ดูสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงมาแล้วกันโอเคไปกันเลยนะครับ ในส่วนของ อย่างที่2นะก็คือจะมีเมืองใหม่ครับก็คือนี่เลย เมือง Alberta Area นะครับผม Alberta นะ แล้วก็เข้าไปเลยผมจะพาไปดูนะครับ Alberta นะ ก็ใน Alberta เนี่ยก็จะมีในส่วนของ quest ต่างๆด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับ พาไปดูตรงนี้เลยนะฮะอาจจะตัดบางส่วนไม่ตัดบางส่วนนะครับ นี่เมืองใหม่ครับ Alberta นะครับผม เดี๋ยวดูฉากเข้าเมืองก่อนนะครับผมเมืองใหม่นะ นี่เมือง Alberta นะครับผม เป็นเมืองใหม่นะครับผมนี่อย่างใหญ่อะครับผมโอ้โห พาล่อนก่อนแล้วกันนะอันดับแรก <laughs> นี่ครับ เมืองสวยไหมผมว่าเมืองสวยมากเลยนะผมชอบมากเลยอะ ดูดิเมืองโคตรสวยอะนะครับแล้วผมปรับกราฟิกเต็มด้วยนะอันนี้เล่นในมือถือนะครับเนี่ยเมืองโคตรสวยเลยนะฮะ คิดถึงสมัยก่อนเลยนะ นี่ครับ นี่ อย่างเท่นะครับผม เห็นไหม ต่อมานะครับอย่างที่3นะก็หลังจากที่เราเดินทัวร์เมืองแล้วใช่ไหมฮะอย่างที่3เนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ quest เนื้อเรื่องหลักนะครับของเมือง Alberta นะถามว่าทำทำไมครับทำเพื่อ ปลดล็อก NPC นะครับที่มันเอาไว้เช่าสัตว์ขี่เต่านะครับผม แล้วก็ NPC อาวุธเงานะฮะมีระบบอาวุธเงาด้วยนะ ภาคนี้นะ นี่ครับ quest หลักจะอยู่ใน Alberta นี่แหละนะครับเราก็ไล่ทำเอานะไม่มีอะไรมากตรงนี้ เดินมาตรงนี้ครับ นี่ครับ Royal Minister นะ นี่ครับ เป็น quest นะ นี่ครับก็ไล่ทำไปนะครับมันเป็น quest ในเรื่องหลักนะของ Alberta นะ ต่อมานะครับอย่างที่4เนาะอย่างที่4เนี่ยจะเป็นอาชีพใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู นะครับผม นี่ครับอาชีพใหม่นะฮะเป็น คลาส4นะเป็น hero class นะครับผม นี่มาใหม่นะครับผมตัวนี้เลยนะฮะ ก็สามารถที่จะ ใช้นะครับในส่วนของ บัตรสวิตช์อาชีพนะฮะหรือ ไอตัวเหรียญแมวนะครับในการเปลี่ยนก็ได้นะครับผม เนี่ยเราสามารถเข้ามาดูได้นะครับ อาวุธอุปกรณ์นะฮะ เนี่ยจะมี quest ให้เราเล่นด้วยนะ เนี่ยเรื่องราวของฮีโร่นะฮะ การเติบโตนะครับ เนี่ยไล่ทำได้นะครับ มี quest ได้ทำนะฮะ นี่ครับไล่ทำได้นะครับภารกิจ ปลดล็อกก่อนนะ อาชีพมันนะครับผมประมาณนี้นะครับผม เราจะลองเล่นนะครับก็ได้นะครับมันมีให้เลือกนะ เนี่ยมันมีให้ลองใช้เราสามารถที่เข้าไป test ได้นะครับผม ไปดู test skill นะครับอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยมันก็จะมีการใช้ skill ให้ดูนะฮะ สามารถเข้ามาเช็ค skill ได้ โอ้โหพี่ค้อน นะประมาณนี้นะ เป็นพ่อค้าคลาส4แหละนะครับผม ประมาณนี้นะก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของอย่างที่5นะให้เราไปดูที่ dungeon นะครับ dungeon นี้แม่งเปลี่ยนเยอะเลยนะครับผม ก็นะครับเรามาดูกันนะฮะที่นะครับ dungeon นี้นะครับผม นี่เลยครับ Shadow Metry นะครับผมก็เป็น dungeon ใหม่นะ ก็เป็น dungeon ที่เอาไว้ลงนะฮะเพื่อที่จะรับไอเทมชิ้นนี้นะครับElementary Shadow Magic Ore นะครับก็จะเป็นไอเทมที่เอาไว้ทำอาวุธเงานะครับผมเป็น Shadow Equipment เดี๋ยวไอ้ส่วนของ Shadow Equipment เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ทีแล้วกันวิธีการทำการ craft การใส่การอัปเกรดอะไรประมาณนี้เนาะก็เป็นการสะสมทำอาวุธเงานั่นเองนะครับมาลงได้เลยดันนี้นะครับ เหลือ120นะ แล้วก็ถัดไปนะครับให้เรามาดูสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะฮะ นี่ครับ Oracle Dungeon นะฮะ Oracle Dungeon เนี่ยนะครับมันมีปลดในส่วนของนี่เลยนะฮะ XI นะครับ นี่ครับ Oracle Dungeon นะครับระดับ 11 นะ ก็ตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็มอนถึกมากอะนะครับมอนถึกนะฮะ แล้วก็ผ่านครั้งแรกเนี่ยคุณจะได้ Nolen Card นะแล้วก็กวาดล้างได้วีคแล้วประมาณ 1,040 นะตรงนี้นะ Oracle Dungeon นะครับถัดไปนะครับอย่างที่ 7 นะฮะก็มีดันมาอีกนะฮะดันแม่งโคตรเยอะเลยนะนี่ครับดันที่ 7อย่างที่ 7 นะครับ ก็เป็นดันตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็นดันมังกรนะครับผมก็เอาไว้หาคริสตัลนะครับผม นะครับหาคริสตัลหาเกล็ดมังกรดำนะครับผมก็ไว้ใช้อัพนะครับพวกขั้น5ผ้าคลุมโล่ต่างๆนะตรงนี้นะครับผม ก็ลองมาเล่นดูนะครับก็มีหลายระดับนะมีทั้ง Novice Warrior Epic นะครับผมแล้วแต่เลเวลเลย ก็ระดับความยากแตกต่างกันไปนะครับถัดไปนะครับยังมีอีกนะฮะโคตรเยอะนะครับนี่เมื่อกี้ นี่ดันนี้นะครับที่ผมบอกตรงนี้นะครับ นี่คนละดันกันนะเมื่อกี้มันเป็นดันเก่าอันนี้ดันนี้ที่ผมบอกนี่ ตัวดันที่มีไอ้ตรงคริสตัลตรงนี้นะครับแล้วก็นี่เกล็ดมังกรดำที่ผมบอกเนาะ เอาไว้ทำอัพขั้น5พระคุมนะ ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ นี่ครับ Chaotic นะครับผม Invasion นะครับอันนี้มันปลดล็อกอยู่นะมันล็อกอยู่นะครับ ก็ไปทำปลดล็อกซะนะครับผมไอ้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจะเพิ่มนะครับในส่วนของ ตัวมอนมา2ตัวนะครับผม ก็ไปลองนะฮะเล่นกันดูนะครับ ถัดไปนะครับผมก็ อย่างที่9เนี่ยนะครับ เมื่อสักครู่เนาะ เราเห็น ทางไป Alberta ใช่ไหมไอผมพาไปดูที่คาฟ่าอีกรอบหนึ่ง ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนครับเดินไปดูที่ตรงคาฟ่านะเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเราไปที่ Alberta มานะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครสังเกตนะฮะ ว่าตอนที่เรา warp ไป Alberta เนี่ยนะครับนี่ให้ดูนะ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกนะนี่ครับมันจะมี map พิเศษนะครับมี map ใหม่นะมีเมืองใหม่แล้วนะ Alberta แล้วก็จะมี map ใหม่ครับเป็นTurtle Island นะครับผมแล้วก็ Turtle Island Curve นะครับผมก็จะเป็น เกาะเต่านะครับผมในนี้ก็จะมี map ใหม่มอนใหม่นะครับผม MVP เต่านะครับผม ก็ไปลองเข้ากันดูได้นะครับ มันต้องทำ quest ทำอะไรก่อนนะ แล้วก็นะครับ นอกจากนั้นนะครับมันจะมีรอยแยกด้วยนะครับ ไปดูตรงนี้ก็ได้ Time Rift ตรงนี้นะ เนี่ยรอยแยกใหม่นะครับผม มีรอยแยกใหม่เข้ามานี่ครับ เป็น Washing of Turtle Island นะครับผม เป็นรอยแยกใหม่นะเลเวล110นะครับผม ก็ไปลงได้นะครับ ก็มีของตามนี้เลยนะครับผม ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนอย่างที่ 10 นะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะฮะ ให้เรานะครับ ไปที่เมืองกิฟเฟนนะครับผมเดี๋ยวผมพาไป ไปที่กิฟเฟนเลยนะฮะ ไปดูอย่างที่ 10 กันดีกว่านะครับ อันนี้คือพาทัวร์ patch นะ พาทัวร์ patch อัปเดตนะครับ ให้เราเดินมาที่นะครับ NPC of Mail ทางด้านขวาบนนะ อันนี้ไปกันแบบ เรื่อยๆเลยนะฮะ ไม่รีบร้อนนะ ไม่รีบร้อนอะไรนะครับ NPC ตรงนี้นะครับผม นี่ให้เราไปคุยกับ NPC Enchant Shop นะฮะ แล้วกดไปที่ Enchant Shop ตรงนี้ นี่ครับ ทุกๆคนจะเห็นนะครับว่าจะมี Enchant Crystal นะครับ ก็เราสามารถที่จะใช้ Mola Gold Coin ในการซื้อได้นะครับผม นะฮะ ประมาณนี้นะ โอเค นะครับผม ถัดไปนะฮะ ก็จะเป็นอย่างที่ 11 นะ ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์โบราณนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะฮะ ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ ก็ทุกคนจะเห็นนะครับ มันจะมีออฟแฝงเห็นปะ มันจะมีออฟแฝงของแต่ละไอเทมนะครับผม เนี่ยคุณสมบัติแบบสุ่มเห็นไหมฮะ มันต้องเป็น อุปกรณ์โบราณที่ได้จากการ ไปตีบอสไปลงดันนะ ถ้าเกิดว่าซื้อมาทำเนี่ยมันจะไม่มีออฟแฝงนะครับผม ทุกคนไหมครับ เห็นลูกศรไหมนี่ครับ เรากดไปที่ลูกศรได้นี่ครับ มันจะเป็นการ reset นะครับ เป็นการรีในส่วนของออฟแฝงนั่นเองนะครับผม ก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ มันเป็นการ อัพออฟแฝงอะนะครับผม ก็สามารถทำได้ทั้งระดับ Epic กับ Legend นะครับผม ก็สามารถทำได้ที่ NPC ตรงคอมมานโดอะที่มันเป็นรูปกล่องสมบัติอะนะ ก็ไอเทมที่ใช้ทำเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ เป็นEpic นะครับ Spirit Holy Crystal นะ ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ใช้ เงินเซนนีนะครับผมในการอัปเกรดนะครับ ให้เปลี่ยนจากนะครับ สมมติผมเนี่ย damage monster ขนาดใหญ่ 13% นะครับ ก็จะอัพได้นะครับ ไปถึง 20% เลยนะครับผม ก็คือเป็นการอัปเกรดออฟแฝงนั่นเองนะครับ ในสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับผม โอเค ถัดไปนะครับก็ จะเป็นในส่วนของอย่างที่ 12 นะ อ๋อใช่ เรื่องดันเนี่ยนะครับ เรายังพูดไม่ครบนะฮะ อย่างที่ 12 เนี่ยจะเป็นดัน corridor นะครับผมตรงนี้นะครับ Infinite Corridor ตรงนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นการปรับรางวัลนะครับราย week นะครับผมก็ส่วนใหญ่เนาะ เมื่อเราเคลียร์มอนเนาะชั้นที่40 นะครับ เราจะได้ทั้งหมด Mora Gold Coin 10 อันนะครับ ชั้นที่ 50 ได้ 20 อัน ชั้นที่ 60 เนี่ยจะได้เป็น Enchant Crystal นะครับผมประมาณนี้นะ ต่อมานะครับอย่างที่ 13 นะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็จะมี Adventure Log ใหม่นะครับผมนี่เป็น Kafra Adventure Log ใหม่นะ ก็มีของแจกมากมายเลย ก็เป็นทั้งแบบสายฟรีและสายเติมนะ ก็มาดูของรางวัลกันในนี้ได้นะครับ ที่น่าสนใจก็จะเป็นพวก ไอเทมพวก headwear นะครับต่างๆนะ ที่เขาแจกเรานะครับผม นี่ลองดูได้นะครับตรงนี้นะครับ Glory Premium นี่คือของที่เราจะได้รับเห็นปะ ประมาณนี้นะ ก็ดูโดยรวมได้นะครับ นี่พวกหมวก นะครับผมประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับ อย่างที่ 14 นะครับ ให้ทุกคนวาร์ปอีกเมืองหนึ่งนะ ให้มาที่คาฟ้าเนาะ แล้วก็วาร์ปไป เมืองที่เราจะวาร์ปไปเนี่ยนะครับ เมืองนี้นะฮะให้ดูก่อน นี่ครับอเดบารานนะ ให้วาร์ปไปที่อเดบารานนะครับผม แล้วก็ ไปตรง ตู้อุปกรณ์ตู้ม่วงนะ ไอเมืองที่มันมีหอนาฬิกานะครับ ที่ไปตีพวกออกอะกล่องเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผม นี่ครับผมเป็นตู้ม่วงๆนะ เป็น Enchant Fusion นะครับ มันจะอยู่ทางด้านซ้ายเห็นปะ โอเคนะครับ ก็กดเข้าไปที่ตู้มัน มันจะเป็นไว้ทำอุปกรณ์ม่วงๆอะนะครับ โอเค ก็จะพาไปดูอาวุธใหม่นะครับ มันมีอาวุธใหม่เข้ามานะครับอยู่นะ ก็จะพาไปดูนะครับ มันจะเป็นอาวุธของ อาชีพใหม่เนี่ยแหละนะครับผม นี่ครับ ก็จะมีไอค้อนเนาะ ค้อนตรงนี้นะครับ แล้วก็มีใครที่อยากได้ไอเทม สมมติใครเล่นเนี่ยไอตัว พ่อค้านะครับ ที่เป็นคลาส4ที่เป็น hero class เนี่ยก็มาทำอาวุธตรงนี้ได้นะครับผม ถัดไปนะครับให้เรากลับไปที่เมืองพอนเทล่านะครับ โอเคครับ เราก็มาถึงพอนเทล่าเนาะ ให้เราไปที่King Polling นะครับผม ก็มีการ์ดใหม่เข้าด้วยนะ อันนี้คืออย่างที่ 15 แล้วนะครับผมไปตรงนี้เลยนะครับ ไปคุย King Polling นะ ก็สั่งทำการ์ดครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาไม่ใช่อันนี้ ก็การ์ดที่เพิ่มเข้ามานะครับ นี่ครับการ์ดนี้เลยนะครับ เป็น Breed Blacksmith on the Continent Card นะครับ เป็นการ์ดนี้ครับจะได้ Refine นะครับ ATK 50 นะครับ แล้วก็ทุกอาวุธทุกการตีบวกนะครับ จะเพิ่มATK 10 นะครับ แล้วก็ Final Damage 5% นะครับ หลังจากที่อาวุธตีบวก 8 นะครับ ทุกๆการตีบวกนะครับ จะเพิ่ม buff Final Damage ของตัวเอง 1% นะครับผม ค่อนข้างดีนะครับผม การ์ดที่ใช้ craft ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มี Rengis มี Archer Skeleton นะครับผม แล้วก็มี Redic Archer นะครับ แล้วก็โนเลนการ์ด 5,000 แกรมดัส 2,000 แล้วก็เงินที่ใช้ทำ2ล้านนะ ก็ถือว่าเป็นการ์ดใหม่ที่เข้ามานะครับผม ถัดไปนะครับ อย่างที่ 16 นะฮะ ก็จะเป็นระบบโปสการ์ดนะครับผม ระบบโปสการ์ดเนี่ยมันอยู่น่าจะอยู่ในถ่ายรูปนะ ถ้าจำไม่ผิด ระบบโปสการ์ดอยู่นะว่า ต่อมานะครับอย่างที่ 17 เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นเรื่อง interface ที่มันอยู่ในสมุดคู่มือนักผจญภัยเนาะ นี่ครับ interface มันเปลี่ยนใหม่หมดเลยเห็นไหม เนี่ยหน้าตาหน้าต่างเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะ ต่อมานะครับอย่างที่ 18 นะ ก็จะเป็นในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรอะ ระบบ แฟชั่นฟิวชั่นนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูนะครับ ไปที่ ในส่วนของแฟชั่นนะ ก็ไปที่นี่ครับ มันจะมีเซตตรงนี้นะครับ เนี่ย มันจะเป็นเซตอะนะครับ เราสามารถที่จะมาทำได้ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าแฟชั่นนะครับ System Optimize นะ ประมาณนี้นะ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ต่อมานะครับ อย่างที่ 19 เนี่ยนะฮะ มันจะเป็นในส่วนของ นี่เลยที่ร้านค้านะครับผม อยู่ไหนวะนี่ นี่ครับ เติมเงินนะครับ นี่ครับ อย่างที่ 19 ก็จะเป็นในส่วนของBBC นะครับ Cat Coin นะครับ คูณ 2 กันไปเลยนะครับผม นะฮะผม อันนี้ Hero Class นะบอกเมื่อกี้ ต่อมานะครับ อย่างที่20 นะฮะ จะเป็นในส่วนของไอ้นั่นนะลูกธนูนะครับ มันเป็นลูกธนู Silver นะ Silver Arrow นะ ผมไม่ได้มีตัวอย่างให้ดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเล่นอาชีพธนูเนี่ยจะรู้เลยว่ามันมีลูกธนูใหม่นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ อย่างที่ 21 เนี่ยนะฮะ มันจะมีในส่วนของนี่ครับ
いらっしゃいませ、お客様。
cross check cross server price นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบว่าระบบ
この取引は
ซื้อของข้ามเซิร์ฟอะนะครับแต่นี่คือยังไม่ชัวร์นะ
公平かつ公開的である。
มันมีคำสั่งเพิ่มเข้ามาเฉยๆนะครับ ปกติเราเข้ามีแค่ 2 อันใช่ไหมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับ คร่าวๆนะ จริงๆมันมีมากกว่านี้แหละ ยิบย่อยนะฮะ ก็ยกตัวอย่างที่สำคัญมาแล้วกันสำหรับ ในส่วนของ หลังจากที่นะครับทำการอัปเดต patch ใหม่นะครับผม ก็เป็น patch alberta เลยนะครับผม ก็ patch นี้ก็เป็น patch ที่ ทุกๆคนรอคอยนะครับ มีอะไรใหม่ๆมาให้เยอะแยะมากมายนะ อ่ะโอเคก็ ก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ